โอเคสวัสดีครับ คุณผู้ชมวันนี้พบกับผมอีกแล้วครับ กันจาก 85 Garage ครับ วันนี้มาแปลกนิดนึงฮะ มาแนวแบบ พาชมอะไรอย่างเงี้ย พอดีว่ามีนัดกับเพื่อนรุ่นน้องนะครับ ก็สนิทกันมาก เพราะพอดีว่าน้องเขาเนี่ยใช้รถคันหนึ่งแล้วกัน แต่ว่าผมเองอะสงสัยว่ามันใช้ได้ยังไงทุกวันวะ คือมันมีปัญหาในการใช้ไหม แล้วก็แบบมันทำไมมันถึงใช้คันนี้ ในเมื่อเป็นหนุ่มโสดอะมันไม่ควรใช้รถแบบนี้อะเดี๋ยวเราลองไปถามความคิดเห็นกันว่าเขาทำไมถึงเลือกใช้คันนี้ครับ ตามไปเลยครับ
이해하고 싶어, 틈에 끼고 싶고 이런 시간들이 모여 피어나나 싶어. 이어폰을 꼈어. 꿈에서나 봤던 우주 비행하고 싶어. 멀미약을 사.
อันนี้คือ drip เองเลยเหรอ
drip เองทุกวันนะเพราะช่วงนี้กักตัวครับ
เรียนมาจากไหนครับ
หมายถึง drip กาแฟเหรอครับ
ใช่
จริงๆก็ชื่นชอบกาแฟครับแต่ช่วงนี้มันก็ลำบากที่จะไป
อ๋อ
ทานที่ร้าน ก็เลยซื้ออุปกรณ์มา drip เองทั้งหมดเลย
แต่ว่าเดี๋ยววันเนี้ย ก็คงอยากจะให้วินเนี่ยหล่อปะไหนนะเปิดหน้ากากนิดนึง โอเค ก็จริงๆวันเนี้ยจุดประสงค์แรกก็คือเรามาเจอกันก่อน ไม่ได้เจอนาน แต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะได้มากกว่านั้นก็คือว่าอยากจะถามวินว่าทำไมวินถึงใช้รถคันนี้เว้ย แค่นั้นเอง เดี๋ยวเราไปคุยกันที่โต๊ะดีกว่าโอเค
ได้เลยครับ
เรากลับมาอยู่กับน้องวินแล้วนะครับ ก็จริงๆเมื่อกี้ที่คุยกันก็คือว่าวินอ่ะตัดสินใจใช้รถคันนี้เป็นชีวิตประจำวันเลย เฉลยดีกว่ารถอะไร
Alphard ครับ
Toyota Alphard
ถูกต้องครับ
คือบ้านก็อยู่คนเดียว แล้วชีวิตก็โสดแต่ใช้ Alphard ถามหน่อยว่าทำไมถึงใช้ Alphard ทำไมถึงเลือกใช้ Alphard
จริงๆที่บ้านครอบครัวใหญ่
อ่า
มีลูก3คนเสร็จแล้วก็เวลาไปไหนปกติคือใช้รถใหญ่
ครับ อ่า
ก่อนหน้านี้ก็ขับเบนซ์ขับฟอร์จูเนอร์แล้วก็มา Alphard แต่ส่วนมากที่ใช้
อ่า
Alphard ที่นี่เพราะว่ารถ Alphard อาจจะจอดอยู่บ้านนี้เป็นประจำเวลาไปไหนคือเราไม่ต้องเข้าไปเอารถคันข้างในหรืออะไรคือมันเป็นรถที่สามารถขับสะดวกขับสบายแล้วก็จริงๆระยะความจอดเวลาจอดหรืออะไรก็เหมือนรถเก๋งทั่วไปปกติ
อ่า ไม่เจอปัญหาอะไรในการใช้เลยเหรอทุกๆวันอ่ะ
ไม่มีเลยนะมันเป็นรถที่เอาพูดง่ายๆมันเป็นค่ายรถญี่ปุ่นแต่เป็นรถนำเข้า
อ่า อ่า
ปัญหาจุกจิกไม่มีเลย เทียบเท่ากับพวกรถยุโรปก็ปัญหาจุกจิกเยอะกว่าด้วยซ้ำ
โอ้เพราะว่าจริงๆมีเพื่อนในคอมเมนต์อ่ะเขาถามว่าอยากให้รีวิว Alphard ให้หน่อยว่าทุกๆวันที่ใช้อ่ะไปห้างจอดรถอะไรเงี้ยมีปัญหาเปล่าแต่เมื่อกี้ฟังจากคนใช้เองก็ไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราไปขับรถเล่นกับวินกันแล้วเดี๋ยวจะได้ถามว่าความรู้สึกตอนวินขับเป็นยังไงแล้วก็คนนั่งข้างหลังเนี่ยตากล้องจะไปนั่งอยากจะรู้ว่ามันดีไหมเพราะว่าตากล้องอยากได้อยู่Alphard
ได้
ตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะครับ คันนี้เป็นรถอะไรนะวิน Alphard SC ใช่ป่ะ
SC ครับเบนซินล้วน
เบนซินล้วน ก็คือไม่มีระบบไฮบริดเข้ามาเกี่ยวข้อง
ถูกต้องเป็นตัวท็อปถ้าเป็นตัวท็อปเบาะจะเป็นมิกกี้เมาส์ครับจะเป็นเบาะหนัง
ก็คือเป็นแบบข้างหลังนี่แหละนะครับ
จริงๆแล้ว ก็เหมือนรถเก๋งทั่วไปเลยแค่รู้สึกว่าตอนมันใหญ่กว่าเฉยๆใช่
อ๋อไม่ได้รู้สึกขับยากอะไรฮะ อ๋อ
ก็จริงๆก็เทียบกับ suv ก็ได้ค่ะเพราะพวกนี้ก็จริงๆก็เทียบแต่จะเทียบกับ
อืม
suv แบบพวกไปทางฝั่งด้านแบบพวกเบนซ์พวกถ้าเป็นค่ายญี่ปุ่นก็เป็นพวก CRV อะไรมากกว่าเพราะว่าถ้าเป็นพวก
อ๋อ
Fortuner อะไรก็ จะเด้งกว่า คือช่วงล่างคือเหมือนรถเก๋งเลย ที่ออกเอาผ่านนี้เพราะพ่อกับแม่ก็เริ่มแก่ตัวผลสุดท้ายแล้วจะโดดขึ้น Fortuner จะลงเบนซ์มันก็โดดขึ้น Fortuner ก็สูงไปลงเบนซ์ก็หย่อนไป
เออ
พอเป็น Alphard ปุ๊บมันสบายกว่า
คือทุกอย่างสรีระมันพอดีใช่ปะ
เสร็จ ถูกต้อง แต่อันนี้วิ่งต่างจังหวัดก็ประหยัดน้ำมัน
อืม
เพราะผลสุดท้ายแล้วเราไม่ได้พูดง่ายๆก็ตาม position ธรรมดาก็คือเราไม่ได้กดเบรกเยอะหรืออะไร
อืมอืม
ความสบายของมันคือเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะว่ามันมีเซ็นเซอร์หมดเลย
อืม
จะชนมันก็เตือน
อืม
ออกนอกเส้นทางเงี้ยพอออกนอกเส้นทางมันก็มีเสียงเตือนเนี่ยเห็นไหม
อืม เออเออใช่
คือทุกอย่างคือมันคือรถญี่ปุ่นที่นำเข้าที่แบบเหมือนรถยุโรปส่วนมากเราเป็นพลขับพูดอย่างนี้ดีกว่า
เออเออ
เพราะส่วนมากก็ไม่มีใครอยากขับรถแบบรู้สึกว่ารถตู้มันเหนื่อยรถตู้มันใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
แต่พอได้คันนี้ปุ๊บ เทียบออกต่างจังหวัดหรืออะไรคือกลายเป็นว่าขับรถต่างจังหวัดสนุกขึ้น
เออเออเออ
เราไม่เหนื่อยไปกับมันเลย
ตั้งแต่ใช้มา3 ปีอ่ะเจอปัญหาอะไรบ้างกับ Alphard
ไม่มีเลย
เครื่องยนต์
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยเหรอ
ถ่ายน้ำเครื่องแค่ถ่ายน้ำมันเครื่องก็แค่10,000โล
อ่า
ถ่าย10,000โลถ่าย
แพงไหมแพงไหม
จริงๆเท่า Fortuner ถ้าวินพูดตรง
คือเอาจริงๆนะตอนนี้นั่งรู้สึกว่า นุ่มอ่ะเขายิ่งถนนอย่างดีอย่างนี้ด้วยนะ
ๆใช่ครับ
คือหลับคือหลับได้เลยครับไปต่างจังหวัดจะบอกเลย
หลับทุกคนนะ
เออหลับจริงๆพี่เชื่อว่าหลับทุกคนแน่เพราะว่า เออไม่สบายจริงว่ะเท่าที่สังเกตเพื่อนๆของพี่เองนะหลายคนแล้วก็เพื่อนๆเราหลายคนอ่ะ
ต้องมี
ต่ อให้มีเบนซ์บีเอ็มแล้วนะ
ต้องมี
สุดท้ายแล้ว ตายที่ Alphard
ถูกต้อง
ครั้งหน้าอย่างตามที่สัญญาถ้าเกิดว่าใครอยากเห็น CLS สีแชมเปญของน้องวินนะเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกรอบหนึ่งเนาะ
ได้ครับ
ถ้าเกิดว่าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยส่วนวันนี้กันแล้วก็น้องวิน ไปก่อนนะครับขอบคุณวินมากครับผมครับบ๊ายบายสวัสดีคร
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ับ
Don't you miss the good old days? Don't you miss the good old days? And don't you know I never stop, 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 stop.